สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เจอแล้วนะคะน้อง mini flap ที่ตามหามานานนะคะ ก็ถ้าเกิดตามกันมานะในภารกิจตามหาน้องมินินะคะ จะทราบนะคะว่าเป็นใบไหนนะคะ จะเล่าเรื่องให้ฟังนิดนึงเพราะว่ามันน่าสนใจนะคะ ความจริงแล้วนะได้ใบนี้นะคะ จากร้าน Reseller ที่ฮ่องกงนะคะ แล้วก็คิดอยู่หลายวันนะกว่าที่จะตัดสินใจได้น้องเข้ามานะคะ อย่างที่บอกนะว่าลองดูรีวิวใน Purse Forum แล้วนะคะ ว่ามีใครแนะนำร้านไหนอย่างไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ลองไปดูใน Instagram IG Page ของเขานะคะ ก็บังเอิญนะคะ มาเจอร้านนี้นะคะ ชื่อร้านว่าChanel Vintage Sale นะคะ ซึ่ง base อยู่ที่ฮ่องกง แล้วตอนแรกเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าเขามันจะจริงไม่จริงอย่างไรนะคะ แล้วก็รีวิวเขาก็คือจะแบบกึ่งๆอ่ะไม่ได้แบบว่า positive ตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะคะว่าในเพจของ Facebook ที่เขาให้ไปตามดูเนี่ย มันดูยากมากเลยก็เลยไม่แน่ใจว่ามันดีไม่ดีนะคะ ก็เลยแบบ <laughs> คิดหนักมากนะสำหรับร้านนี้นะว่าจะซื้อไม่ซื้อดีนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็มีการพูดคุยกันนะคะ กับเจ้าของร้านนะคะ ว่าราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยขอรูปเพิ่มอะไรเงี้ยนะคะ คือบางอย่างบางส่วนเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าการคุยมันเนี่ย แปลกๆนิดนึงนะคะ คือแบบไม่ได้แบบ perfect 100%นะ แต่ก็ไม่ได้ถึงก็แย่มากนะ แต่ว่าเวลาเราขอรูปเขาเพิ่มหรือว่าขอวิดีโอเพิ่มเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับไม่เข้าใจเราอย่างไรหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นการสื่อสารทางภาษาหรือเปล่านะคะ อย่างเช่นบอกว่าขอรูป underflap หน่อยสิเขาก็ส่งมาตรงกลางของ underflap อย่างเงี้ยเราก็บอกว่าอยากดูทั้ง underflap อะไรเงี้ยเขาก็ต้องถามว่ายังไงเหรออะไรเงี้ยเราต้องถ่ายรูป underflap ของเราให้ดูนะฉันอยากดูรูปแบบนี้อะไรเงี้ยเขาถึงส่งกลับมานะคะ มันมีหลายจุดที่ทำให้รู้สึกไม่ค่อยแน่ใจนะ แล้วก็ร้านเขาของเยอะมากนะคะ คือแบบดูใน IG เขาเนี่ยคือส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของวินเทจมากกว่านะคะ แต่ใบนี้นะคะ เจ้าของร้านเนี่ยซึ่งชื่อเขาว่ามินนี่เนาะเขาบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยใบนี้นะคะ เป็นใบที่เขาซื้อเองนะคะ แล้วก็เก็บไว้ไม่ได้ใช้นะคะ มีใบเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้จะเป็นจุดหนึ่งนะที่ทำให้สนใจใบนี้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นลักษณะของใหม่นะคะ ไม่ได้เป็นวินเทจเหมือนตามปกติที่ร้านเขาขายนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจนะคะ ก็มีการส่งที่อยู่นะคะของร้านไปถามเพื่อน ซึ่งเพื่อนก็เป็นหนึ่งก็เป็นเพื่อนหรอกเป็นคนที่รู้จักใน Instagram นะคะ ถามเขาว่าสถานที่อย่างเงี้ยแนวเนี้ยมันเป็นที่ที่โอเคหรือเปล่านะคะ ขายของพวก fake หรือเปล่าหรือว่าของดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณเลยนะโรสแมรี่นะคะ คือเขาอยู่ที่ฮ่องกงนะคะ รู้จักกันทาง Instagram ทาง IG นี่แหละนะคะเขาก็ตอบกลับมาว่าความจริงแล้วเนี่ยย่านนี้นะมันมีทั้งดีไม่ดีปนกันไปนะคะ พูดยากว่ามันเป็นร้านย่านดีหรือว่าไม่ดีนะคะ ก็เลยแบบเอาไงดี แล้วเสร็จแล้วโรสแมรี่เนี่ยเขาใจดีมากแล้วเขาถามว่าเฮ้ยถ้า you อยากได้ใบไหน you บอกฉันสิฉันอยู่ฮ่องกงฉันไปซื้อให้เธอก็ได้ฉันส่งให้ถูกก็ด้วยอะไรเงี้ยโอ้ยก็เลยโอ้ยตายละประเสริฐมากเลยนางใจดีจังเลยอะไรเงี้ยก็เลยลองคุยกับเขาดู แล้วก็ส่งรุ่นนะคะ ส่งรูปอะไรเงี้ยให้เขาดูว่าอยากได้อย่างนี้นะคะ สเปคนี้นะคะ ซึ่งความจริงเนี่ยโรสแมรี่เขาก็เป็นคนที่ช้อปปิ้งเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ว่าเขาหยุดซื้อชาแนลมาพักหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเขาก็มีแบบ connection กับชาแนลที่ฮ่องกงอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ลองถาม SA เขาให้นะคะ ปรากฏว่า ดำนะคะ lambskin โซ่ทองเนี่ยไม่มีเลยนะคะ ทั้งเกาะฮ่องกงนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า season หน้านะคะ จะเป็นสี โซเขาเรียกอะไรโลหะเงิน ไม่ใช่โลหะทองอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลย ทำไงดีฉันอยากได้อะไรเงี้ย ก็เลยลองอย่างที่บอกนะว่าเนื่องจากว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่ามันมีใบเสร็จก็เลยอยากจะดูใบเสร็จเขาก็ส่งใบเสร็จมาให้ดูนะคะ ก็เลยลองส่งรูปใบเสร็จเนี่ยไปให้เพื่อนนะคะ ที่ฮ่องกงโรสแมรี่ดูนะคะ แล้วโรสแมรี่เขาบอกว่าอ๋อความจริงแล้วเนี่ยใบเสร็จมันเป็นใบเสร็จจริง แล้ว SA ที่ขายให้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะเขารู้จักด้วยเป็น SA ในร้านที่เขาไปซื้อประจำอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ใบเสร็จเนี่ยมันดูเหมือนกันนะ เริ่มมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มีการสอบถามนะคะ ไปอีกแหล่งข้อมูลนึงนะคะ แต่ว่าขออนุญาตไม่บอกแล้วกันนะคะ ว่าเป็นแหล่งข้อมูลไหนนะคะ ว่าโอเคไหมอะไรเงี้ยนะคะ ก็มี feedback กลับมาว่าโอเคอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยตัดสินใจนะคะ ซื้อใบนี้มานะคะ ในออสเตรเลียนะคะ ของใหม่อยู่ที่ 6,250 เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ ใบนี้นะคะ ราคาจากร้านมินนี่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5,400 ออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ ถูกกว่ากันเยอะเลยนะคะ แล้วก็เป็นของใหม่อย่างที่เขาพูดนะว่าเป็นของเก็บแล้วเขาซื้อเองนะคะ มีใบเสร็จเรียบร้อย แต่ว่านางบอกว่านางให้แต่กระเป๋านะคะ นางไม่ให้กล่องนะคะ เพราะฉะนั้นกล่องนี้นะ ต้องเสียเงินเพิ่มนะคะ เกือบ 100เหรียญนะคะสรุปแล้วเนี่ยได้มาเนี่ยเกือบประมาณ5,500 เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ ความจริงคือไม่เอากล่องก็ได้นะคะ แต่ว่าไหนๆก็คือเป็นใบที่อยากได้มากๆ ก็เลยอยากจะได้กล่องมาด้วยนะคะ อยากจะแกะกล่องดีๆอะไรเงี้ยนะ นางก็เลยแบบว่ารวมมาให้นะคะ แล้วนางก็มีการพูดคุยกันตกลงกันโอนเงินกันได้ของมานะคะอ๋อจะบอกให้อย่างหนึ่งก็คือเพื่อนเขาเช็คราคาให้นะคะ ว่าตอนนี้เนี่ย mini flap แบบนี้นะคะ ที่อยากได้เนี่ยที่ฮ่องกงราคาเท่าไหร่นะคะ ถ้าจำไม่ผิดเป็น 28,100 เหรียญฮ่องกงดอลลาร์นะคะ ซึ่งราคาใหม่ณตอนนี้นะคะ ก็ยังถูกกว่าที่ออสเตรเลียหลายร้อยเหรียญอยู่ดีนะคะ ใบนี้นะคะที่ดูจากใบเสร็จเนี่ยมินนี่เขาซื้อตอนMarch นะคะ มีนาคมของปีนี้ ตอนนั้นเนี่ยก่อนที่ราคาจะขึ้นนะคะ เขาได้มาเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดในนี้นะใบเสร็จก็คือ 25,000 เหรียญฮ่องกงดอลลาร์นะคะ ซึ่งก็ยังถูกมากๆเลยนะเทียบกับออสเตรเลีย เพราะฉะนั้นเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยเขาขายให้เราราคานี้เนี่ยเขายังได้กำไรนะคะ ประมาณเกือบพันเหรียญหรือมากกว่าพันเหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์ด้วยซ้ำนะคะ แต่ก็คือ happy ทั้งสองฝ่ายนะเขาได้กำไรนะคะ เราก็ได้ของถูกแล้วก็เป็นของที่เราถูกใจด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูแกะกล่องกันค่ะ มาดูกันละกันนะคะ แต่อันนี้ห่อเองห่อไม่ได้สวยแล้วมากมายนะห่อไม่สวยเหมือนร้านนะคะ ให้ดูนะ ความจริงแล้วอ่ะทำ unboxing ที่ตรงทำที่ทำงานแล้วอ่ะแต่ว่ามันห่อเขาเรียกอะไรอ่ะมันแกะแล้วมันใช้มือเดียวแล้วมันไม่ค่อยสวยนะคะ เวลาเราแกะกล่องนะแต่ออกมานะ เป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมเขามาพร้อมกับใบเสร็จนะคะ เป็นใบเสร็จชาแนลตัวจริงเลยนะ แล้วก็เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยนะ เป็นประมาณอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็มีแบบเซ็นรับอะไรเรียบร้อยนะคะ อย่างที่บอกเพื่อนเช็คแล้วเพื่อนบอกว่ามันเป็นใบเสร็จจริงนะคะ ก็เลย ถือว่าเชื่อถือได้ว่างั้นเถอะเพราะเป็นใบเสร็จจริงแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะอยากจะบอกว่าการซื้อของจากร้าน Reseller พวกนี้นะคะ เขาเรียกอะไร take your own risk นะ ก็คือเสี่ยงเองนะคะ อันนี้คือเสี่ยงเองนะคะ แต่ค่อนข้างเขาเรียกอะไรอะโอเคนะ ในความเสี่ยงของตัวเองนะคะ เนี่ยนะ แกะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มีทุกอย่างเหมือนในร้านเลยนะคะ เอาออกก่อนนะ เป็นถุงชาแนลนะคะแต่แต่นะคะ ทุกคนน่าจะทราบนะคะว่าตามหา ชิ้นไหนนะคะ เป็นชิ้นนี้นะคะ เป็นน้องmini flap 8 นิ้วนะคะ lambskin สีดำนะคะ แล้วก็เป็น gold hardware นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ เนี่ยเขาห่อมานะดีมากเลยนะคะ ยังมีสติกเกอร์อะไรนะคะอยู่เลยนะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นลักษณะขนาดนี้นะคะ เขาก็ห่อมานะคะ แล้วก็ข้างในนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องชาแนลนะคะ แล้วก็มีตัวน้องการ์ดนะคะ คือเช็คทุกอย่างแล้วแหละนะ ก็คือมีน้องแบบการ์ดซีรีส์โฮโลแกรมอะไรเงี้ยนะคะ ก็เช็คเรียบร้อยเป็นซีรีส์ 29 นะคะ ใหม่เอี่ยมนะคะ แล้วอย่างที่เล่าให้ฟังนะว่าใบนี้ที่ได้มาจากร้านที่ซิดนีย์นะคะ มีตำหนิใบนี้ดีมากนะคะ ไม่มีรอยขูดนะของเล็บเลยนะคะ ทุกที่เลยนะคะ ที่เห็นตำหนินะของใบนี้ที่ตัวเองเห็นเลยนะคะ ก็คือ มีรอยกดทับนิดนึงนะคะ ตรงจุดนี้ นะคะ เป็นแบบจุดเต้นเล็ก ๆ เลยเป็นหนึ่งจุดตรงนี้นะคะ คิดว่าจากการเก็บมากกว่านะคะ ไม่ได้เป็นรอยขูดแต่อย่างใดนะคะ คือแบบ happy มากนะกับราคานะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ เป็นของที่เขาบอกว่าเขาซื้อมาเก็บ แล้วก็เก็งกำไรขายต่อเท่านั้นเองนะคะ happy มากๆนะคะสำหรับน้องใบนี้นะคะ ในที่สุดก็หาเจอนะคะ <laughs> น้อง lambskin ชอบมากชอบความเป็น lamb อะจับแล้วมันนุ่มนะคะ ฟูๆสวยงามนะคะ ให้ดูความน่ารักของเขานะคะ เวลาสะพายนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะมินิ8นะโอ้ lambskin นะคะโซ่ทอง <laughs> มีความสุขนะคะ เป็นลักษณะขนาดนี้นะคะ เวลาถือนะคะสะพายแบบเรียกอะไร cross body นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นแบบสะพายข้างนะคะ เขาจะดูยาวนิดนึงนะคะ เป็นลักษณะขนาดนี้นะคะ แต่คิดว่าสำหรับชิ้นนี้นะคะ อยากจะถือแบบเป็นลักษณะ cross body bag แบบนี้นะคะ มากกว่านะคะ น่ารักน่ารัก <laughs> น่ารักมากนะคะ ชอบมากนะคะ ในที่สุดก็ตามล่าหาจนเจอนะคะ น้อง mini flap 8 นิ้วนะคะ lambskin โซ่ทองนะคะ ใบนี้นะคะ ในที่สุดก็หากันเจอนะคะ ก็ยังไงนะ มาดูกันต่อนะว่ามีใบไหนโผล่ขึ้นมาอีกหรือเปล่านะคะใบ้ให้ก็ได้นะคะว่ามีโผล่ตามมานะคะ ยังไงก็รอติดตามชมกันละกันนะคะ บางใบเนี่ยยังมาไม่ถึงนะคะ บางใบแล้วเนี่ยก็คือมาแล้วนะคะ แล้วอย่างที่บอกทุกคลิปนะ ทุกใบที่ซื้อนะคะ หลังจากที่เคยพูดเรื่องการล้างหนี้นะคะ เป็นเงินสดทั้งหมดนะคะ จะไม่มีการสร้างหนี้เกิดขึ้นนะคะ กับการซื้อของของโมโอแต่อย่างใดตลอดไปนะคะ จากที่ตอนล้างหนี้เสร็จแล้วเนี่ย ไม่มีอีกเลยนะคะ ที่คิดว่าอยากจะใช้บัตรเครดิตซื้อของนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ตามชมคลิปกันมานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ